โลโล สวัสดีครับ นายพงศธรหมวดทองคำนะครับ หรือเรียกชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าแบเรียมไนโตรเจน และก็โพแทสเซียมนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อนะครับที่ถูกสร้างและผลิตขึ้นที่ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ จะมีฮอร์โมนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันเลยครับ สำหรับฮอร์โมนตัวแรกนะครับฮอร์โมนเอนโดรฟินครับขึ้นชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความสุขครับฮอร์โมนนี้นะครับจะถูกสร้างและผลิตขึ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับจะถูกกระตุ้นและสร้างก็ต่อเมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ออกกำลังกายหัวเราะร้องไห้อกหักหรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์ครับ กลไกการทำงานนะครับก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับเมื่อได้รับการกระตุ้นจากกิจกรรมที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีการหลั่งเอนโดรฟินออกมานะครับเพื่อที่จะให้ไปจับกับตัว receptor นะครับเป็นตัวรับสัญญาณของ ฮอร์โมนนะครับอยู่ที่สมองนะครับแล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับซึ่งผลลัพธ์ของมันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลดความเครียดและความวิตกกังวลครับบรรเทาความเจ็บปวดทำให้รู้สึกดีมีความสุขเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันครับและก็ถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับก็คือจะมีตัวละคร Inside Out นะครับที่แทนความรู้สึกของอารมณ์ของฮอร์โมนเอนโดรฟินได้นะครับก็จะมีลันลานะครับเศร้าซึมหยะแยงโกรธนะครับขาดน้ำตาลแล้วก็ตัวนี้นะครับสีม่วงขี้กลัวนะครับก็จะสรุปได้นะครับว่าฮอร์โมนเอนโดรฟินนะครับเป็นสารที่สมองนะครับหลั่งออกมาเพื่อให้เรารู้สึกดีมีความสุขนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเจ็บปวดอกหักบ้างนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือทำให้เราเนี่ยบรรเทาอาการเจ็บปวดหายไปเองตามธรรมชาตินั่นเองครับ ต่อมานะครับฮอร์โมนตัวที่สองครับฮอร์โมนโพแลคตินนะครับฮอร์โมนโพแลคตินนะครับจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงแล้วจะเป็นตัวกระตุ้นในการผลิตน้ำนมนั่นเองนะครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็จะถูกผลิตขึ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับแต่ถ้าเราสังเกตนะครับก็จะมีไฮโปทาลามัสขึ้นมาสงสัยไหมครับว่ามันมีหน้าที่ทำอะไร อ่าสงสัยใช่ไหมครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ควบคุมการหลั่งของ ฮอร์โมนโพแลคตินนะครับในต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับซึ่งฮอร์โมนที่ไฮโปทาลามัสจะหลั่งออกมานะครับก็จะมีสองตัวด้วยกันก็จะมีโดปามีนนะครับมีหน้าที่ยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนโพแลคตินครับฮอร์โมน ที อาร์ เอช นะครับมีหน้าที่กระตุ้นการเกิดฮอร์โมนโพแลคตินเกิดขึ้นครับซึ่งกลไกการทำงานนะครับก็คือเมื่อไฮโปทาลามัสนะครับได้รับการกระตุ้น จากทารกความเครียดหรือปัจจัยต่างๆนะครับสมองของเราเนี่ยก็จะลดการหลั่งโดปามีนเพื่อที่จะให้ไปหลั่งฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งมากขึ้นนะครับนั่นก็คือฮอร์โมน ที อาร์ เอช ครับทำให้เกิดการผลิตฮอร์โมนโพแลคตินที่มากขึ้นครับผลที่ได้นะครับในเพศหญิงเนี่ย ฮอร์โมนจะไป เข้าฮอร์โมนเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเลือดครับแล้วก็จะไหลไปยังอวัยวะต่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไหลไปอยู่ที่บริเวณเต้านมเพื่อที่จะให้ฮอร์โมนตัวนั้นนะครับไปจับกับ receptor บริเวณเต้านมเพื่อที่จะให้หลั่งน้ำนมออกมาครับ สำหรับผู้ชายนะครับก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับก็คือจะควบคุมระบบภูมิคุ้มกันและการหลั่งฮอร์โมนเพศนะครับซึ่งถ้าผู้ชายนะครับมีฮอร์โมนโปรแลคตินมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยลดลงได้ครับหรือในกรณีส่วนน้อยนะครับก็อาจจะมีน้ำนมออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับย้ำว่าส่วนน้อยนะครับ ฮอร์โมนตัวสุดท้ายครับฮอร์โมนโอ้โหเห็นแล้วเครียดเลยนะครับขึ้นชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดฮอร์โมนตัวนี้นะครับมีชื่อว่า อะดีโนโคติคอ โพ ขออภัยผมขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าชื่อมันยากเหลือเกิน ฮอร์โมนตัวนี้นะครับมีชื่อว่า adrenocorticotropic hormone ครับหรือเรียกสั้นๆว่า เอ ซี ที เอช ครับเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดครับถูกสร้างขึ้นจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับมีไฮโปทาลามัสมานะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกลางและปัจจัยหลักในการหลั่งฮอร์โมน เอ ซี ที นะครับ ขออภัยครับ เอ ซี ที เอช นะครับซึ่งการที่จะกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมน เอ ซี ที เอช เกิดขึ้นได้นะครับก็คือจะต้องเกิดจากความเครียดครับเมื่อเราเครียดนะครับอย่างตอนนี้นะครับก็จะหลั่งฮอร์โมน เอ ซี ที เอช ออกมาแล้วนะครับก็ไฮโปทาลามัสนะครับเมื่อหลั่งฮอร์โมน ซี อาร์ เอ็น ออกมานะครับก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยหลั่ง เอ ซี ที เอช ออกมาครับและฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็จะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนเปลือกนะครับให้หลั่งฮอร์โมนกลุ่มพวกคอร์ติโคคอร์ติโค ขออภัยครับคอร์ติโคสเตียรอยด์นะครับจำพวกเช่น คอร์ติซอลครับอันนั้นสอเสือนะครับไม่ติดมาซึ่งตัวคอร์ติซอลนะครับก็จะเป็นตัวที่ควบคุมความเครียดนะครับควบคุมการเมตาบอลิซึมในร่างกายควบคุมเรื่องของภูมิคุ้มกันและก็ ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าคอร์ติซอลนะครับเป็นตัวควบคุมความเครียดในร่างกายของเราแต่ถ้าหากว่าร่างกายของเราเนี่ยหลั่งคอร์ติซอลออกมามากจนเกินไปเราก็รับไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าบางทีเครียดเยอะๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันสมองของเราครับจึงได้สั่งการให้ยับยั้งการหลั่งฮอร์โมน ซี อาร์ เอ็น และฮอร์โมน ซี ที เอ ซี ที เอช เพื่อที่จะรักษาสมดุลความเครียดครับไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนความเครียดออกมามากจนเกินไปครับและยังช่วยปรับให้ร่างกายเนี่ย ปรับตัวเมื่อเกิดความเครียดครับและยังช่วยควบคุมการเมตาบอลิซึมในร่างกายและก็ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วยครับครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้กู เอ ซี ที เอช มากเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวประภาวรินทร์แก้วของแก้วนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องเอพิเนฟริน เอพิเนฟรินเป็นฮอร์โมนและสารสื่อประสาท โดยจะสร้างขึ้นที่เนื้อเยื่อเม็ดสีของต่อมหมวกไตส่วนนอก ทำหน้าที่สำคัญคือการกระตุ้นแบบสนองแบบสู้หรือหนี เช่น ความกลัว อุบัติเหตุ หรือความเครียด โดยกลไกการทำงานของเอเฮ้ยกดไม่ไป เอพิเนฟริน ก็คือเมื่อร่างกายเจอสิ่งที่กระตุ้น เช่นความเครียด จะส่งผลต่อสมองส่วนไฮโปทาลามัส และจะสั่งการผ่านระบบประสาทซิมพาเทติก สัญญาณจะเดินทางต่อไปที่ต่อมหมวกไต หลั่งเอพิเนฟรินออกสู่กระแสเลือด และเอพิเนฟรินจะจับกับตัวรับหรือเซลล์เป้าหมาย แล้วก็จะกระตุ้นสารสื่อประสาทภายในเซลล์ค่ะ แล้วก็จะส่งผลต่อร่างกายก็คือหัวใจจะทำงานเร็วขึ้น เต้นเร็วขึ้น และแรงขึ้น แล้วก็หลอดลมจะขยายใหญ่ขึ้น ทำให้รับออกซิเจนได้เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ปอด เอ้ยไม่ใช่ ตับ จะสลายไกลโคเจน เพิ่มกลูโคสในเลือด ทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายก็จะเข้าสู่โหมด Fight or Flight หรือสู้หรือหนีนะคะ ต่อไป นอร์เอพิเนฟริน เป็นสารสื่อประสาทที่สร้างขึ้น และหลั่งจากปลายประสาทในระบบซิมพาเทติก ไหนโดยกลไกการทำงานของนอร์เอพิเนฟรินก็คือเหมือนคล้ายๆกับของเอพิเนฟริน แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่าตรงนี้จะอยู่ที่จะปลายประสาทซิมพาเทติก โดยจะปล่อยออกจากถุงเก็บที่ปลายประสาทไปยังช่องว่างไซแนปและก็จะจับกับตัวรับที่เซลล์เป้าหมาย โดยนอร์เอพิเนฟรินจะกระตุ้นการตอบสนองและออกฤทธิ์การตอบสนองของร่างกาย และเกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายก็คือเหมือนความดันโลหิตเพิ่มขึ้น หัวใจเต้นเร็วร่างกายก็จะตื่นตัว แล้วก็ยุติการทำงาน หลังออกฤทธิ์นอร์เอพิเนฟรินส่วนใหญ่จะถูกดูดกลับ เข้าสู่ปลายประสาท หรือถูกทำลายโดยเอนไซม์ค่ะ แล้วก็จะส่งผลต่อร่างกายก็คือเมื่อร่างกายหลั่งนอร์เอพิเนฟริน จะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น และหลอดเลือดก็จะหดตัว แต่จะไปหดตัวที่ปลายหลอดเลือด แล้วก็ส่งผลให้ความดันโลหิตขยายหลอดลมเพิ่มขึ้นเพื่อรับออกซิเจนได้มากขึ้น แล้วก็ร่างกายจะตื่นตัวกระฉับกระเฉง และพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ ขอบคุณค่ะ เอยออกยังไงอะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนรเดชยิ้มเจริญนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ห้องของผมครับได้มา สาม ตัวครับ จะมี จี เอ็น อาร์ เอช เอฟ เอส เอช แล้วก็ แอล เอช นะครับ มาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ จะเป็น จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ชื่อนี่คือชื่อตัวย่อนะครับ ชื่อจริงก็คือ Gonadotropin Releasing Hormone นะครับ ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับระบบ สืบพันธุ์นะครับผม จี เอ็น อาร์ เอช เนี่ยจะผลิตและหลั่งจากไฮโปทาลามัสนะครับ ก็คือนี่สมอง หน้าที่ของ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ก็คือจะกระตุ้นต่อมใต้สมองนะครับ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่งฮอร์โมนสองชนิดนะครับ ซึ่ง ชื่อว่า เอฟ เอส เอช แล้วก็ แอล เอช นะครับ ฮอร์โมนทั้งสองนี้นะครับเป็นมีผลต่อการสืบพันธุ์นะครับผม <coughs> ถ้าเพศหญิงเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมการตกไข่นะครับ การสร้าง เอสโตรเจนหรือโปรเจส โปรเจสเตอโรนอ่า L ถ้าของผู้ชายก็จะเป็นการสร้างอสุจินะครับ หรือจะเป็นเทสโทสเตอโรนนะครับผม หลักการทำงานของ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ไฮโปทาลามัสเนี่ยจะหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ออกมาก่อนนะครับ คือจะหลั่งมาจากนี้ แล้ว จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ก็จะเดินทางผ่านเส้นเลือดพิเศษนะครับ ไปยัง ต่อมใต้สมองส่วนหน้าครับ กระตุ้นให้หลั่ง เอฟ เอส เอช ออกมา แล้วก็ แอล เอช ออกมานะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับ จะไปกระตุ้นอวัยวะเพศนะครับ ให้มีการตกไข่นะครับ หรือสร้างอสุจินะครับ หรือก็สร้างฮอร์โมนเพศนะครับ เมื่อฮอร์โมนเพศเนี่ยครับ ที่ผลิตได้เนี่ย ก็จะย้อนกลับไป ยับยั้งนะครับ การหลั่งของ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ จะส่งผลต่อร่างกายนะครับ ก็คือควบคุมการเจริญเติบโต ของเอ้ยขออภัยครับ เป็นการเจริญเติบโตทางเพศนะครับ กระตุ้นการมีประจำเดือนในเพศผู้หญิงนะครับ หรือว่าเป็นการสร้างอสุจิในเพศผู้ชายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ต่อไปมาที่ เอฟ เอส เอช นะครับ ชื่อเต็มว่า Follicle Stimulating Hormone นะครับ เป็นอ่าขออภัยครับ จะสร้างและ หลั่งนะครับ ที่ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับผม หน้าที่ของ เอฟ เอส เอช นะครับจะกระตุ้นการเจริญของถุงไข่ในรังไข่นะครับ ถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับ ทำให้สุกพร้อมตกไข่ ช่วยกระตุ้นรังไข่ให้สร้างฮอร์โมนเอสโตรน เอ้ย เอสโตรนครับ ขออภัยครับ ของผู้ชายก็เป็นการกระตุ้นการเจริญของเซลล์ในอัณฑะนะครับ ช่วยสร้างและพัฒนาอสุจินะครับผม หลักการทำงานของ เอฟ เอส เอช เนี่ยก็จะเริ่มที่ไฮโปทาลามัสเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช มากระตุ้นต่อมใต้สมองนะครับผม และ พอกระตุ้นเสร็จเนี่ยก็จะหลั่ง เอฟ เอส เอช ออกมานะครับ ซึ่ง เอฟ เอส เอช เนี่ยก็จะไปกระตุ้นรังไข่หรืออัณฑะนะครับ เมื่อมีฮอร์โมนเพศเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีการ feedback นะครับ มาหยุดการหลั่ง เอฟ เอส เอช เพื่อรักษาสมดุลนะครับผม เอฟ เอส เอช เนี่ยส่งผลโดยตรงครับต่อการสืบพันธุ์นะครับผมทำให้มีการตกไข่ตามรอบเดือนนะครับ ถ้าผู้ชายก็จะมีการผลิตอสุจิอย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยขาด เอฟ เอส เอช นะครับ อาจทำให้แบบรอบเดือนผิดปกติ หรือว่าอาจทำให้มีลูกยากได้นั่นเองนะครับผม นี่จะเป็นส่วนของ เอฟ เอส เอช นะครับ ต่อไปครับตัวสุดท้ายครับ แอล เอช ครับ Luteinizing Hormone นะครับผม อันนี้ก็จะเหมือนกับ เอฟ เอส เอฟ เอส เอช เลยนะครับ ก็คือ อ่าสร้างและหลั่งที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ หน้าที่ก็คือกระตุ้นการตกไข่นะครับ ถ้าของผู้หญิงนะแล้วก็สร้าง corpus luteum นะครับ ของผู้ชายก็จะกระตุ้นเซลล์เลดิก นะครับผมในอัณฑะ หลักการทำงานเหมือนกับ เอฟ เอส เอช เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือไฮโปทาลามัสจะหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ออกมาก่อน แล้วก็จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าครับ เพื่อหลั่ง แอล เอช ออกมา แอล เอช นะครับที่หลั่งออกมาก็จะทำหน้าที่กระตุ้นการตกไข่และการสร้าง corpus luteum นะครับ หลั่งโปรเจสเตอโรนออกมา ของผู้ชายก็จะเป็นการ กระตุ้นเซลล์เลดิกนะครับ สร้างเทสโทสเตอโรน หลังจากหลังจากฮอร์โมนเพศก็จะส่งสัญญาณกลับไปยังไฮโปทาลามัสนะครับ แล้วก็ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ เพื่อควบคุมระดับ แอล เอช นะครับผม แอล เอช เนี่ยจะส่งผล ให้เกิด ฮอร์โมนเพศชายนะครับ ช่วยให้เกิดการตกไข่รอบเดือน แล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญในการเจริญพันธุ์ แล้วก็ภาวะเจริญพันธุ์นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามี แอล เอช ผิด เอ้ย ขออภัยครับ ถ้าเกิดว่ามีระดับ แอล เอช ที่ผิดปกตินะครับ อาจทำให้เกิดปัญหา เช่นแบบประจำเดือนขาดหายนะครับ ตกไข่ผิดปกติ แล้วก็มีบุตรยากนะครับ ก็ขอบคุณครับ จบการนำเสนอเท่านี้ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เออบอกเพื่อนๆฮอร์โมนที่ผมได้นะครับว่าฮอร์โมนนี้ทำหน้าที่อะไรและก็ส่งผลอะไรต่อร่างกายนะครับ ก็มาเริ่มที่อันแรกครับฮอร์โมน ที เอส เอช นะครับ หรือชื่อมันก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมน stimulating hormone อ่านผิดขออภัยครับ ก็คือฮอร์โมนนี้จะ อยู่ที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็คือไอ้รูปแดงๆที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ เอ่อฮอร์โมน ที เอช เอช นะครับ จะถูกสร้างที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้า อ่าแล้วทีนี้คือการทำงานของฮอร์โมน ที เอส เอช ก็คือควบคุมการทำงานของ เอ่อต่อมไร้ท่อ ต่อมไทรอยด์นะครับ ขออภัยครับ เพื่อให้ผลิตฮอร์โมนก็คือไอฮอร์โมน ที เอส เอช เนี่ยจะไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์เพื่อให้ต่อมไทรอยด์นั้นผลิตฮอร์โมน ที สาม ที สี่ ที่จำเป็นต่อระบบเผาผลาญและระบบการทำงานของร่างกายของเรานั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ส่งผลต่อร่างกายอย่างไรก็คือ จะมีผลต่อระบบโดยตรงต่อร่างกายก็คือควบคุมการเผาผลาญพลังงานส่งผลต่อระบบหัวใจและพัฒนาสมองและระบบประสาทครับ ต่อไปนะครับสองฮอร์โมน จี เอช หรือ หรือ Growth Hormone ก็คือผลิตที่ต่อมใต้สมองส่วนไตเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับไอ้ลูกกลมๆสองอันนี้ครับ ก็คือหน้าที่นะครับ ฮอร์โมน จี เอช จะไปกระตุ้น ไตเพื่อให้ไตนั้น สังเคราะห์และ ขออภัยครับ จะไปกระตุ้นไตเพื่อให้ไต ก็คือจะไปกระตุ้นตับนะครับเพื่อให้ตับมัน สังเคราะห์เพื่อกระตุ้นทำให้กระดูกและก็กล้ามเนื้อเจริญเติบโตหรือกระดูกยาวขึ้น ต่อไปครับก็คือส่งผลต่อร่างกายอย่างไรก็คือจะทำให้กระดูกยาวทำให้คนเรานั้นสูงขึ้นหรือว่าตัวสูง แล้วก็ทำให้มวล ทำให้ เมื่อเราเจริญเติบโตมวลกล้ามเนื้อเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปครับฮอร์โมนตัวซ้ายฮอร์โมนเมลาโทนินฮอร์โมนเมลาโทนิน จะผลิตที่ต่อมไทเนียลนะครับก็คือตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับหลักการทำงานของฮอร์โมนเมลาโทนินฮอร์โมนเมลาโทนินนั้นจะหลั่งมามากช่วงเวลาตอนกลางคืนแต่ไม่ใช่ว่าตอน กลางวันนั้นฮอร์โมนเมลาโทนินนั้นก็หลั่งเหมือนกันแต่จะหลั่งได้น้อยมากกว่าตอนกลางคืน อืม แล้วก็ หน้าที่การทำงานแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายอย่างไรก็คือจะส่งผลทำให้เรานั้นง่วงแล้วก็ควบคุมวงจร นาฬิกาชีวิตของเราครับขอบคุณครับ
ต่อด้วยต่อเมลาโทนินไหม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณศรีสุวรรณวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับฮอร์โมนสามชนิดก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมน อีสโตรเจน แล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่ะ เรามารู้กันดีกว่าว่าฮอร์โมนสามชนิดนี้มีความสัมพันธ์ต่อเราอย่างไรบ้าง ก็คือตัวแรกก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่อยู่ในเพศชายเป็นหลัก แต่ว่าในเพศหญิงก็มีเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะมีน้อยมากๆ ซึ่งจะถูกควบคุมด้วย เอฟ เอส เอช และ แอล เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทำให้ผู้ชายมีความสามารถในการสืบพันธุ์ค่ะ แล้วก็จะกระตุ้นการสร้างกับสเปิร์มทำให้ผู้ชายมีลูกกระเดือก แล้วก็มีขนตามร่างกายเช่น ตามรักแร้หรือว่าอวัยวะเพศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตำแหน่งที่ผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ในเพศชายจะผลิตจากอัณฑะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บางส่วนก็จะผลิตจากต่อมหมวกไตค่ะ ส่วนในเพศหญิงก็ผลิตจากรังไข่และต่อมหมวกไตเช่นกัน แต่ว่าจะผลิตในปริมาณที่น้อยค่ะ หน้าที่หลักนะคะ ก็คือพัฒนาอวัยวะเพศชายและควบคุมการต้องการทางเพศค่ะ และอีกทั้งยังสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และก็กระตุ้นการสร้างโปรตีน และก็ควบคุมการผลิตอสุจิค่ะ แต่เมื่อเทสโทสเตอโรนต่ำก็จะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวที่สองก็คือฮอร์โมนอีสโทรเจนนะคะ ฮอร์โมนอีสโทรเจนก็จะอยู่ในเพศหญิง ซึ่งจะตรงข้ามกับเพศชายก็คือมีฟอลลิเคิลและคอร์ปัสลูเทียมก่อนระยะตกไข่ ฟอลลิเคิลจะสร้างฮอร์โมนเพศหญิงก็คืออีสโทรเจน ฮอร์โมนนี้ก็จะมีอยู่ในเพศชายเช่นกัน แต่ว่าก็จะสร้างในปริมาณที่น้อยค่ะ ซึ่งจะถูกควบคุมด้วย เอฟ เอส เอช และ แอล เอช เช่นกันจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ซึ่งควบคุมลักษณะต่างๆของเพศหญิงก็คือทำให้เพศหญิงหน้าอกขยาย สะโพกผาย และก็เสียงแหลมค่ะ ต่อมาตำแหน่งที่สร้างอีสโทรเจนก็คือรังไข่ค่ะ แต่ว่าแหล่งผลิตหลักในเพศหญิงโดยจะเจริญมากที่สุดก็คือในช่วงวัยเจริญพันธุ์ค่ะ ต่อมาเป็นหน้าที่หลักของฮอร์โมนอีสโทรเจน คือการควบคุมและส่งเสริมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง ควบคุมรอบประจำเดือน ควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ และกระตุ้นการเจริญเติบโตมดลูกและรังไข่ มดลูกและรังและมดลูกและไข่ ช่วยให้ช่องคลอดมีความยืดหยุ่นและก็หลั่งเมือกค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวที่สามก็คือโปรเจสเตอโรน ตัวนี้ก็คือจะทำงานควบคู่ไปกับเอสโตรเจนเมื่อกี้เลยก็คือคอร์ปัสเทียมจะสร้างโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจน ซึ่งทำงานร่วมกับโปรเจสเตอโรน และจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของเยื่อบุชั้นในผนังมดลูกให้หนาขึ้น เพื่อที่จะรองรับการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ นอกจากนี้โปรเจสเตอโรนยังทำหน้าที่ร่วมกับโพเลคตินและกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เจริญแต่ไม่กระตุ้นการสร้างน้ำนมค่ะ ตำแหน่งที่ผลิตนะคะ สร้างจากรังไข่และยังผลิตจากรกในระหว่างการตั้งครรภ์อีกด้วย หน้าที่หลักนะคะก็คือเอ่อรักษาการตั้งครรภ์ช่วยปกป้องในการหดรัดตัวของมดลูกในระยะแรกเอ่อแล้วก็เตรียมพร้อมเยื่อบุโพรงมดลูกให้พร้อมสำหรับการฝังตัวของตัวอ่อน รวมถึงการคุมประจำเดือน <laughs> ประจำเดือน ขออภัยค่ะ ประจำเดือนกับฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขียนผิดไปครับ คอร์ปัสลูเทียมครับ
ฮะค่ะฮะ
เขียนผิดไปครับ